กราบสวัสดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดี เราจะมาจัด โอ ที ซี กันดีกว่านะครับท่านผู้ชม วันนี้อาจจะมีคนดูน้อยหน่อยนะบางคนอาจจะไปเที่ยวนะ นะครับเข้าสู่หน้าจอกันดีกว่านะครับ ผมจะเปิดคู่ไว้เลยนะฮะตามสัญญาณเหมือนเดิมนะครับสัญญาณ Sigzy ของเรานะครับเราจะเปิดรอไว้เลยนะ อัน อี ยู ใครไปเที่ยวไหนกันบ้างครับเนี่ยนะครับแต่ละคนอาจจะอยู่ต่างจังหวัดกันแล้วนะฮะแต่สำหรับผมนี่ยังอยู่กรุงเทพอยู่เลยไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ เราก็จะมาเทรดทำกำไรกันดีกว่านะเดี๋ยวเรามีกำไรเราเข้าไปเที่ยวกันนะ อ่ะ ไม่ต้องรีบเขาไม่ต้องรีบนะฮะให้เขาไปเที่ยวกันไปก่อนนะครับ จี ยู เอ้ย อันนี้ผิดอันเว้ย จี ยู เอ้ย อี จี เฮ้ยอันนี้สวย กดไปก่อนเว้ย กลัวไม่ได้ราคาลงไปซะงั้น น่าจะขึ้นนิดนึงนะ อ่ะลุยนะครับ ไม่ได้ก็ทบอะนะมา หมายแรกจัดไปนะครับหมายแรกจัดไป ลูกศรนะครับลูกศรมาเราก็จะกดขึ้นนะครับตามสเต็ปนะครับ ลูกศรขึ้นกดขึ้นลูกศรลงกดลงนะครับการใช้ Sigzy ไม่มีอะไรยากนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องมาดูทรงกันนิดนึงนะครับว่ามันน่ากดไหมนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีนะครับว่ามันน่ากดหรือไม่น่ากดเราดูยังไงนะครับ มา ตอนนี้ ลุ้นกันหน่อยนะฮะอันนี้ผมใส่เงินรอไว้เลย เลย เมาส์ไม่ค่อยจะดีด้วย โอเค กดต่อไปเอาลงกันอีกเอา ไม้นี้มีความเสี่ยงพอสมควร รอลุ้นรอลุ้นครับ ไป หายเยอะหน่อยขออภัยนะครับ เออเดี๋ยวเอาน้ำมากินก่อนแป๊บนึงนะ สัญญาณมารัวๆสัญญาณมารัวๆอืม อ่า โอ้ยลงมาทำไมลงมาทำไมตะกี้ขึ้นดีๆอยู่แล้ว เตรียมตัวนะ ไม้แรกจะโดนไหมเนี่ย ขึ้นไปเลย หน้าที่รู้ว่าต้องทำยังไงขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป นิ้วไว้ก่อนนะ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปสามสองหนึ่งเยี่ยม สุดยอดนะครับวินไปแล้ว อืม อ่าเราวิ่งไปหนึ่งไม้นะครับสวยๆเลยนะครับ เฮ้ยอันนี้อันนี้กดทันไหม กดปุ๊บขึ้นปั๊บกะให้ทบอย่างเดียวเลยเหรอครับเนี่ย ทบอีกแล้วไม้นี้ ทบไหมทบไหม รอลุ้นรอลุ้นกัน จะแคปส่งเข้ากลุ่มซะหน่อย อ่าเหลืออีกสิบวินาที ลุ้นนะครับพี่น้องเจ็ดนิ้วไว้ก่อนนิ้วไว้ก่อน ถ้ามันลบก็จะกดนะอ่า วินสวยๆนะครับ จัดไปแล้วสองไม้นะครับด้วยสัญญาณ Sigzy Signal นะครับแหมมันจริงๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดก่อน เปิดก่อนนะ โอเค นะครับเนี่ยแต่คนบอกหวานเจี๊ยบนะหวานเจี๊ยบนะครับ จะแคปส่งก่อน เนี่ยมันคอมผมนี่ก็ไม่ค่อยดีนะช้าจริงๆ แคปแคปไป วันนี้ก็เก็บไปอ่วมเลยนะฮะวันนี้เก็บไปหลายไม้เป็นสิบไม้แล้วมั้งเนี่ย นะครับใครอยู่ในกลุ่มที่เห็นนะผม กดทั้งวันเลยวันนี้ <laughs> โอ ที ซี อ่าช่วงแรกของวันโดนลอสไง ต่อมา กดแหลกเลย บินกระจุย อ่าบินสวยๆอีกสอง โอเคนะฮะ เราดูกันต่อดูกันต่อนะครับ การใช้สัญญาณ Sigzy ง่ายนิดเดียวนะครับใช้ฟรีด้วยนะครับสำหรับสัญญาณตัวนี้สนใจสแกน คิว อาร์ Code ด้านขวานี้มาได้เลยนะฮะแล้วก็ทักมาได้เลยครับขอใช้สัญญาณฟรีขอใช้สิทธิ์สัญญาณฟรีนะครับแล้วก็มีเงื่อนไขก็ทำตามกันไปนะฮะง่ายๆแต่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับคุณสามารถใช้สัญญาณได้ฟรีเช่นเดิมนะครับ ใช้ได้นานแค่ไหนก็ได้นะถ้ายังอยู่ในเรื่องเงื่อนไขนะฮะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับไม่มีการเก็บเงินเพิ่มแต่อย่างใดนะครับใช้ฟรีจริงๆนะครับสนับสนุนโดย Broke แปด เอ็กซ์ นะครับเป็น เพื่อนคู่คิดของทางเราเลยนะครับนะฮะก็โบรกเขาฝากง่ายถอนง่ายครับ เทรดได้จริงนะครับก็เอาไปเลยนะครับไม่มีการโกงนะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะครับ อ่าอันนี้ขึ้นเลยครับอันนี้เหมือนจะอันนี้ดูค่อนข้าง sideway เนี่ยมีโอกาสจะกดลงนะเนี่ย เดี๋ยวดูถ้ามันทะลุไหมมันมีโอกาสทะลุไหม อืมเดี๋ยวรอดูก่อนนะ อันนี้ผมรอ ผมจะยังยังไม่รีบกดนะรอย่อรอย่อก่อนดูว่ามันจะย่อไหม อ่ารอมันย่อก่อนนะ รอมันย่อเดี๋ยวกดขึ้น ถ้ามันไม่ย่อก็ไม่กดอ่ะอ่ะลองดูดิมันจะย่อไหม อ่าย่อกดไปนะฮะโอ้โหมันย่อต่ออีกเว้ย พอละมั้งขึ้นไปนะฮะ ผมใช้ indicator indicator สองตัวนะก็คือตัว parabolic S A R จุดๆเนี่ยกับตัว อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้านะครับ วิธีการดูก็ง่ายนิดเดียวครับเดี๋ยวผมบอกให้อีกทีนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอลุ้นอันนี้ก่อน เข้ามากดรัวๆเลยทุกไม้เลยนะครับแหมต้องทบแล้วเนี่ยดูทรงแล้ว โอ้โหอ่ะลงมาชนข้างล่างเลยอืมชนข้างล่างเลยเตรียมกดขึ้นเลยมา แนวรับสวยๆเลย ลงไปพอแค่นี้หยุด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 เฮ้ยมันจะทะลุไหมเนี่ยทะลุไหมอย่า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 ต้องกดแล้วโอเค โอ้โหดูทรงจะทะลุไหมเนี่ยขึ้นไปขึ้นไปไม่ต้องทะลุหรอกนะครับ อ่า parabolic S A R เนี่ยง่ายๆเลยนะครับถ้ามันอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับเทรนคือจะขึ้นถ้ามันอยู่ข้างบนเทรนคือจะลงนะครับ เป็นสิ่งที่มองง่ายๆนะฮะแต่ว่าเวลาใช้งานต้องก็ต้องเอ่อ backtest นิดนึงนะครับว่ามันมันจะเป็นยังไงนะอย่างเช่นแบบสมมุติมันจะมากินเม็ดอย่างเงี้ยนะฮะมันก็หมายถึงว่ามันจะกลับตัวเห็นไหม นะลงมาทับเม็ดเนี่ยเม็ดเด้งอยู่ข้างบนก็คือแนวมันก็จะลงแทนแล้วนะประมาณนี้ อืม อ่าอันนี้เตรียมตัวแล้ว มันมีแนวไหมเนี่ย นี่น่ากลัวนะเนี่ยเหมือนแนวจะไม่มีเลย มีแถวเนี้ยลงมาแถวนี้ไหม ผมยังไม่กดดีกว่าเว้ยดูจากทรงแล้วตรงนี้ไม่มีแนวนิดเดียวเอง จะเด้งไหมเนี่ยดูแท่งแบบ เต็มเอียดเลยอะพร้อมที่จะลงเนี่ย ผมขอดูก่อนว่ามันต้อง กดช่วงไหน ผมยังไม่กดนะ ผมจะรอกดแถวเนี้ย ดูมันจะลงมาถึงไหม ถ้าไม่ถึงผมก็ปล่อยลอสนะผมไม่เอา อ่ามันเด้งเว้ยมันเด้งเว้ย อ่ามันเด้งไปโอเค ก็ปล่อยไปนะฮะ ก็ถือว่าใครเข้าก็บินไปนะครับผมไม่เข้านะครับปล่อยไป ก็ เสียพันห้าไม่เป็นไรครับเรื่องธรรมดาครับเรื่องธรรมดานะฮะ เพราะถ้าเกิดมันไหลต่อนี่ผมก็ ก็จุกเหมือนกันนะฮะแต่อันนี้ก็ให้มันผ่านไปไม่เป็นไรครับ เล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้ก็จัดกันมาเยอะแล้วนะครับ เนี่ยวันนี้บวกกันอื้อซ่าเหมือนกันนะ เพิ่งมาลบเนี่ยพันห้าเนี่ย อ่าเดี๋ยวไปดูนี้เนี่ย อ่าอันนี้ก็ยังไม่สวย อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวอธิบายขั้นตอนการใช้งานนิดหนึ่งนะครับก็อันดับแรกก็ดูที่สัญญาณนะสัญญาณมาเรามาดูมาคัดกรองอีกทีนะครับที่ indicator ที่เราใส่ทั้งสองตัวนะครับ อ่าสมมุติว่าดูอย่างเงี้ยนะฮะ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้าเนี่ยนะครับมันวิธีการดูคือ เอ่อถ้ากราฟอยู่ล่างข้างล่างเส้นน่ะเทรนมันจะลงนะถ้ากราฟอยู่บนเส้นน่ะคือเทรนจะขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดมีการตัดผ่านเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะกด follow ได้ต้องดูทรงก่อน อย่างนั้นเนี่ยนะลงมาปุ๊บเนี่ยอันนี้มันน่าจะลงแต่ถ้าเกิดไม่ลงก็ทบอีกไม้หนึ่งนะครับก็จะจะวินนะครับ กลับกันครับถ้ามันขึ้นเห็นไหมถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยอ่าแท่งนี้อาจจะขึ้นต่อนะครับก็สามารถกดได้นะครับถ้ามีสัญญาณชี้นะ อ่าเดี๋ยวดูอันนี้นะ อันนี้อันนี้จริงๆตอนแรกยังไม่น่ากดเพราะว่า เพราะว่ามันอยู่ใต้เส้นเห็นไหมมันอยู่ใต้เส้นแล้วมีความเฉียงลงเล็กน้อยนะครับเหมือนเทรนด์มันจะลงนะแต่อันนี้มันให้กดขึ้นอ่ะแล้วไอ้กราฟมันอยู่ใต้เส้นอ่ะผมก็ยังไม่กด parabolic SAR อยู่ข้างบนด้วยนะฮะบ่งบอกว่ามันจะเป็นเทรนลงนะครับผมก็ยังไม่กดนะแต่ถ้าเกิดว่ามากดแถวแนวตรงเนี้ยก็จะพอได้อยู่นะครับ ลองดูอีกทีว่าจะกดดีไหม อ่าเดี๋ยวรอดูว่ามันจะลงอีกไหม อืมมันเต็มแท่งอยู่แล้วเนี่ยเต็มแท่ง อ่ามันเด้งแล้วมันเด้งแล้ว ลงไหมไหมลงไหมไหม อ่าลงมาแถวเนี้ยจะกดอ่ะ โอเคกดลองสักหน่อยเทสสักหนึ่งไม้นะฮะ โอ้ลงต่อครับคุณพี่ท่านนะครับ ตรงนี้มันยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่หรอกนะเดี๋ยวดูมีแนวไหมมีตรงนี้ โอ้ยลืมดูเลย มีตรงนี้นะถ้ามันลงมาตรงเนี้ยได้เลยตรงเนี้ย อ่าลงมาสวยๆ อ่าผมขอเบิ้ลตรงนี้นะ โอเคอันนี้คือพันห้าแล้วนะฮะ ถ้ามัน loss ก็ปล่อย loss นะครับผมจะไม่ตามนะสำหรับไม้นี้ อ่ามันต้องเด้งตรงนี้แหละนะฮะเป็นจุดที่ควรเด้งแล้วถ้ามันไม่เด้งก็คือ ก็คือยาวอะ ถ้าไม่เด้งคือยาวอะมาถึงเนี่ยนะฮะ เอาเว้ยเตรียมลุย อ๋อมันมีอีกแท่งหนึ่งนี่หว่าโอ้ยตายแล้วมันจะมันจะไหวไหมเนี่ย มันจะต้องเด้งภายในแท่งตะเกียแหละนะฮะแต่ไอ้แท่งเนี้ยเสียวแล้ว เหลือตั้งสี่สิบสี่วินาที โอ้มีสิทธิ์มีสิทธิ์จะรอดนะครับเนี่ย รอลุ้นกันก่อนนะหวังว่าแรงที่มันเด้งอ่ะมันจะมีผลกับแท่งนี้ก่อนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับถ้าไม่วินก็ทิ้งไปนะครับ โอเค ตอนนี้รออย่างเดียวเหลือยี่สิบหกวินาทีลุ้นนะครับมีโอกาสเหมือนกันมีโอกาสนะครับ ลุ้นกันครับ ถ้า loss ก็คือ loss ผมไม่ผมไม่ทับนะ อ่าแต่ขอให้ win นะขอให้ win ผมได้ราคาดีกว่า ไม้ในซิกอีกนะ อย่างน้อยมันต้อง แนวนี้มันต้องช่วยนะมันต้องช่วย นะครับไม่มากก็น้อยนะ ถ้าในซิก loss อ่ะก็ขอให้มันประคองแถวนี้ก็แล้วกันนะอยู่เหนือเส้นผมอะนะครับ สาม สอง หนึ่ง โอเคในซิก loss นะครับในซิก loss เดี๋ยวผม win นะครับอ่าเพราะว่ากดที่แนวนะฮะ เยี่ยมนะครับสุดยอดแล้วแนวต้านก็มีผลไปเออเขาเรียกว่าอะไรมีประโยชน์อย่างนี้แหละครับนะถ้าคุณศึกษานะครับคุณก็สามารถที่จะมากดอย่างนี้ได้นะ โอเค แคปส่งแคปส่ง โอเคนะครับเก็บกันยาวๆนะฮะ มา ก็เก็บได้ต่อเนื่องนะปิดปิดไปก่อน ใช้แค่ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า แล้วก็ตัว Parabolic เอ เอ อาร์ แค่นี้เองครับ จบแล้ว ง่ายๆเลยนะฮะ อธิบายกันต่อดีกว่านะครับ เดี๋ยวขยายก่อน เอาง่ายๆนะครับ Parabolic เอ เอ อาร์ วิธีการเซตแบบนี้นะครับ ตัวชี้วัด นะครับ แล้วก็แนวโน้มนะฮะ แล้วก็ไปที่ Parabolic เอ เอ อาร์ นะครับ นี่ Parabolic เอ เอ อาร์ ตรงนี้นะครับ Parabolic เอ เอ อาร์ เห็นไหม อ่าอันนี้ค่า default เลยครับ กดเลือกใช้นะครับ ผมใช้ค่า default นะ ปิดไปนะครับ ส่วน อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับ กดที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ กดที่ moving average นะฮะ ไปที่เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ โอเค ใครไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้นะครับ ไม่เป็นไร อันนี้ใส่ ยี่สิบห้า ครับ อี เอ็ม เอ อ่า อันนี้ใส่สีใส่ขนาดตามสะดวกนะครับ กดเลือกใช้เลยครับ เสร็จนะฮะ ของผมใส่สีม่วงนะ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ หลักการตามที่บอกครับ นะฮะ กราฟอยู่บนเส้นนะครับ เทรนคือขึ้นนะครับ กราฟอยู่ใต้เส้นเทรนจะลง ถ้ามีลูกศรกดลงในช่วงนี้ก็น่ากดเพราะว่าแท่งแดงเยอะกว่าเห็นไหมมีโอกาสที่จะชนะ ถ้ามีเทรนขึ้นอย่างเงี้ย ถ้ามันอยู่บนบนเส้นนะครับ ก็เป็นเอ่อเป็นโอกาสที่มันจะขึ้นมากกว่านะฮะ ถ้าเราเทรด ลูกศรขึ้นเนี่ย มันจะมีโอกาสชนะมากกว่านะครับ เดี๋ยวช่วงตัดผ่านก็เหมือนกันครับ ช่วงที่ข้ามจากโซนโซนด้านล่างไปโซนด้านบนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ follow ได้ อย่างเช่นเนี้ยเห็นไหมราคาเปิดอยู่ข้างล่างแล้วทะลุไปข้างบนปิดเหนืออยู่เส้นนะนะครับ แท่งนี้ก็สามารถ follow ได้ แต่ถ้ามันไม่ได้ ถ้ามันเกิดแดงนี้ก็จะ follow เอ่อจะจะทบไปอีกไม้หนึ่งก็จะวินไปนะครับ เช่นเดียวกันครับลงเหมือนกันนะฮะลงนะครับ ลงก็จะทบไปเอ้ไม่ใช่ทบเด็กก็วินไปนะฮะ อันนี้คือวินเลยนะครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับ มา ดูซิมีสักไม้ไหมนะครับ อ่าก็ง่ายๆแค่นี้ครับ ผมมาไลฟ์ก็ใช้เทคนิคเดิมๆเลยครับ ง่ายมากนะครับ ก็ใครสนใจสแกน คิว อาร์ Code ด้านขวานี้ได้เลยนะ แล้วก็มาขอใช้สิทธิ์นะ ใช้อ่าใช้ Sigzy ตัวนี้นะครับ เพื่อเป็น จี พี เอส ในการนำทางนะครับ ต้องบอกว่า ธุรกิจเนี้ยมันไม่ไม่ได้ใช้แรงหรือว่าใช้เวลาอะไรมากมายนะครับ คุณเทรดเนี่ย ผมเทรดเนี่ยแป๊บเดียวเองเห็นไหม ไม่กี่นาทีเองก็ได้เงินแล้วนะครับ ถ้าคุณมีความชำนาญนะครับ เข้ามาเรียนรู้ของเรามีคอร์สการเรียนรู้นะครับ ที่จะสอนคุณฟรีๆเลยนะ ถ้าคุณเข้ามาเนี่ยรับสัญญาแล้วก็ทำตามเงื่อนไขจนจบแล้วเนี่ยนะครับ ไม่มีการเก็บเงินใดๆนะครับ คุณสามารถเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ฝึกเทคนิคลับที่โค้ชต่างๆจะมาสอนได้นะฮะ ซึ่งคุณก็คุณก็จะสามารถเอาไปเทรดได้โดยเปิดสัญญาณ Sigzy เนี่ยแล้วก็อ่ะแล้วมาคัดกรองแล้วก็เทรดนะครับ แค่นี้เลยครับง่ายๆเลยครับ ก็สามารถทำกำไรได้แล้วนะครับ อ่านะครับ ของฟรีอย่างนี้ไม่มีนะครับ ที่อื่นที่อื่นเทรด โอ ที ซี ไม่ได้นะ ของเราเทรด โอ ที ซี ได้นะครับนะครับเสาร์อาทิตย์คุณก็ทำเงินได้นะครับ จันทร์ถึงศุกร์คุณก็ทำได้จากตลาดจริงนะ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ของเราให้ฟรีจริงๆนะครับ เทรดได้สี่คู่ เมื่อก่อนมีคู่เดียวนะ อี ยู คู่เดียวนะครับ ตอนนี้มีสี่คู่แล้วนะครับ ก็ แค่นี้ก็เทรดกันไม่ไหวนะครับพักหายใจนิดนึงก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะนะครับจะมากดทั้งวันก็ไม่ได้แล้วแต่ว่าไม่ใช่ว่าแต่ละคู่มาคุณกดทุกคู่ไม่ได้นะคุณก็ต้องดูทรงอย่างที่ผมบอกนะว่ามันเข้าเงื่อนไขไหมโอกาสที่มันจะ win มีไหมดู parabolic ซาดู อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้านะครับว่าทรงมันใช่ไหมมันมันมันเอื้อต่อการที่จะไปทิศทางนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับอ่าถ้ามันดูค้านๆก็อย่าไปกดนะฮะอ่าบางทีมันก็มา loss ก็มีต้องบอกก่อนนะ win เอ่อ win rate ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงแม้มันจะ แปด เก้าสิบ ก็ตามนะอืมเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องนะครับนะครับ คัดกรองนิดนึงนะ บางทีอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น loss อ่ะบางทีมันกองในชั่วโมงนึงก็มีนะ loss เพียบเลยก็มีนะครับเพราะนั้นเราต้องคัดกรองก่อนเข้าสัญญาณนะครับอ่าถ้าเกิดว่าแท่งเริ่มเล็กๆอย่างเงี้ย doji doji หรือ volume ไม่มีก็อย่าไปกดนะครับ อย่างเงี้ย อ่าอย่างเงี้ยสลับมีไส้มีอะไรอย่างเงี้ยไม่น่ากดนะ ถ้าเกิดมี volume แบบแท่งใหญ่ๆอย่างเงี้ยเออมีแรงมีอะไรเงี้ยน่ากดหน่อย อ่าอย่างอันเนี้ยก็ค่อยๆน่ากดแล้วเดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวดูนะผมจะ follow ขึ้นไปอีกทีหนึ่ง อ่าผมเห็นมันลงมาแท่งยาวลงมาผมขอ follow หน่อยดูได้ว่ามันจะอันนี้กดเองนะอันนี้กดเองนะอาจจะ loss ก็ได้นะครับเดี๋ยวรอดู อืม ลอง test เล่นๆดูนะฮะ โอเคนะฮะ ถ้าแพ้ก็ทบอ่ะง่ายๆ <laughs> อ่ะเดี๋ยวดูอันนี้นะครับอันนี้มันมันอยู่ใต้ใต้เส้นเห็นไหมแล้วมันให้กดขึ้นอันนี้ก็ยังไม่น่ากดนะ parabolic ซาอยู่ข้างบนด้วยนะครับ ยังมีความเสียวเล็กน้อยนะครับ อ่าอันนี้เหมือนจะลงไหมเนี่ย ต้องทบแน่ๆแต่ไม้เนี่ยเดี๋ยวผมขอลองดูดิ นี่เซียนนะครับลองกดเองนะฮะ จะเด้งขึ้นไหมจะเด้งขึ้นไหม อ่าเดี๋ยวรอดูรอดูนะฮะ ระหว่างรอสัญญาณนะครับก็กด test test ไม้เป็นหนึ่งก่อน อืมนะฮะ ลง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  ไม่ลงเลย กดปุ๊บลงปั๊บแม่ดีจริงๆนะฮะ เนี่ยจริงๆอยากกดตรงนี้แหละมันลงมาไม่ถึงเนี่ย คราวนี้พอกดปุ๊บมันลงมาถึงเลย <laughs> อ่ะโอเค ปล่อยผ่านปล่อยผ่านนะครับ โอ้ลงมาชนเส้นแล้วลงมาชนเส้นแล้วสวยเลย โอ้ยตายตาย อ่า parabolic ซาอยู่ย้ายไปอยู่ข้างบนแล้วมีสิทธิ์ทะลุนะครับเนี่ย มีสิทธิ์ทะลุลงนะ อ่าถ้าทะลุลงนี่ผมจะกดไม้ถัดไปเลยนะฮะรอดูด้วยว่าทะลุหรือเปล่า รู้ไหมทะลุไหมรู้ไหม ไม่ทะลุ ไม่ทะลุนะ อ่าเดี๋ยวมันส่องแท่งนี้ดีกว่านะ แท่งนี้ขึ้นแท่งนี้ขึ้น อันนี้มีแรงไหมเนี่ย ไม่มีแรง นะฮะ ลงกันหมดเลย อันนี้ก็ลงนะฮะ อันนี้มันให้กดขึ้น แต่อยู่ใต้เส้นนะ ก็จะไม่กดนะครับ รอเรียบร้อย โอโล่ลงดีกว่า อ่ะ ยาวๆไป ยาวๆไป อันนี้สัญญาณมัน เดี๋ยวรอดูดิ สัญญาณมันขึ้น ผมว่ายังไม่น่ากด ตรงนี้ไม่มีสัญญาณเลย โอ้ จะโดนอีกไหมเนี่ยนะฮะ อันนี้กดเองนะ อันนี้ไม่มีสัญญาณ อ้าว มันให้ลงเหรอ เออ ก็ให้ลงนะ ผมก็กดลงเนี่ย อืม นะครับ กี้โดนเท่าไหร่วะเนี่ย ไม่กล้าใส่แล้วตอนนี้ <laughs> เออ เท่าไหร่วะเนี่ย ใส่ไปเลย ไม้สุดท้ายนะ ลอสคือลอสนะครับ ผมลองใส่เลย อ่า นะฮะ เห็นว่ามันชน อี เอ็ม เอ นะ ชน อี เอ็ม เอ นะ ผมใส่ลุยเลยนะครับ แล้วก็ขอเป็นไม้สุดท้ายสวยๆก็แล้วกัน เดี๋ยวรอดูนะว่าจะวินหรือเปล่านะครับ อ่า ถ้าไม่วินก็ตามนั้นแหละครับ จบแบบติดลบไปนะครับ ถ้าวินก็วินสวยๆในไลฟ์นี้ก็แล้วกันนะ ผมเห็นว่ามันลูกศรมันลงแล้วนะฮะ ผมก็เลยจัดเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เรารอเวลานะครับ เหลืออีก สามสิบ วินาทีนะครับ ขอให้มันลงเถอะจ้า ขอให้มันลงเถอะ ถ้าไม่ลงนี่ก็นะฮะ จุ้งกันไปเลยครับ งานนี้นะฮะ โอเคนะครับ อ่า อันนี้เหมือนจะวินแล้วนะครับ เหมือนจะวิน อืม นะครับ โอเค รอลงไป ลงไป เหลืออีก สิบเจ็ด วินาที ลงไปเลย ลูกพ่อ อันนี้ปล่อยจอยนะครับ จะไม่มีการทบอะไรทั้งสิ้นนะ ผมจะไม่ทบนะ อ่า ถ้ามันร้อนคือร้อนนะครับ ตามเรียวๆเลยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับ ง่ายๆตามสัญญาณเลยครับ ผมกดตามสัญญาณนะครับ สาม สอง หนึ่ง เยี่ยม วินไป สวยงามนะครับ เป็นไงบ้างฮะ ประสิทธิภาพนะครับ บางไม้อาจจะล้อแต่ว่าโดยรวมก็เก็บคืนได้หมดนะครับ เป็นไงฮะ ก็ถือว่าโอเคนะ สำหรับผมพอใจนะ สำหรับคุณคุณพอใจหรือเปล่า ถ้าสนใจนะครับ ทิ้งท้ายไว้เลยนะฮะ ก็นะฮะ Sigzy สามารถเอาไปใช้ได้ฟรี เปิดอย่างนี้ได้ตลอดเวลา ใช้ได้ทั้งมือถือ ทั้งแท็บเล็ต ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับ คุณก็มาสแกนตรงนี้นะครับ เข้ากลุ่มได้เลย หรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ทักแอดมินนะครับ ขอใช้สิทธิ์สัญญาณฟรีนะฮะ เข้ากลุ่มมาได้เลย เรียนรู้กันทั้งอาทิตย์นะครับ จุกๆ เสาร์อาทิตย์ก็มีเรียนนะฮะ เทรดฟรีได้นะฮะ เทรด เทรดตามโค้ดได้เลยนะครับ สุดยอดไปเลยนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ เยี่ยมนะฮะ สี่พันกว่า เยี่ยมไหม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
I never really know what's going on. And